เกมาเป็นนักมวยเป็นไงบ้างครับ
ก็พลิกเขาเรียกว่าพลิกวงการพลิกวงการนะครับโน่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มาแสดงเป็นนักมวย
เออ
แต่ว่ามันเป็นความฝันนั่นแหละครับ มันเป็นความฝันที่
อืม
มันเป็นบทบทภาพยนตร์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากเล่นเราจะพูดกับน้องอยู่เสมอแล้วก็จะพูดกับ ด้วยเป็นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือเราก็จะเคารพแล้วก็นับถือพ่อแก่เราก็จะบอกว่า
อืม อ๋อ
อยากอยากจะเล่นสักครั้งในชีวิต แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันยากมาก เพราะว่าคำว่า ลิเกแล้วไปเป็นนักบู๊มันมันมันต่างกันโดยสิ้นเชิงมาก
อืม มันต่างกันสิ้นเชิง
ๆเลยครับ แล้วพอคุณครูดำโทรมาว่าครูมีโปรเจกต์ เกี่ยวกับนักมวย บอกว่าจะให้ลูกเนี่ยจะให้จะให้โน่เนี่ยไปเป็นเป็นพระเอกตอนนั้นก็ตกใจนะตกใจเราก็รับปากครูเลยว่า
อืม
ทำได้ แล้วก็ยกมือท่วมหัวเลยขอบคุณแบบพ่อแก่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับมันมันก็เป็นความเชื่อนะ
อืม อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า โน่เคยผ่านบทภาพยนตร์ที่แบบมันเป็นเกี่ยวกับดราม่าโรแมนติกที่แบบหนักๆมาแล้ว แล้วพอเรื่องเนี้ยโน่คิดว่ามันต้องเหนื่อยแน่ยังไงต้องเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าด้วยร่างกายของพระเอกลิเกกับไปเป็นนักมวยอะไรเงี้ยครับมันต้องฝึกฝนมันต้องมีความแข็งแรง เราต้องไปบู๊หักขาฉีกแขนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ทุ่มเท ทุ่มเทให้แบบเรื่องนี้สุดๆ คือวันแรก ๆ นี่คือและช่วงช่วงแรก ๆ เดือนแรก ๆ นี่คือจะเป็นลมทุกวันเลยอะเพราะว่าพักผ่อนน้อยด้วยมีงานแสดงลิเกด้วย
อืม
แล้วก็ต้องไปฝึกทุกวันเพื่อที่จะให้แบบ
ให้มันดูสมจริงเนาะ
เราเป็นนักมวยให้ได้มากที่สุดใช่ครับ เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ย มันต้องสิงความเป็นความเป็น ธรรมชาติเข้าไปเลย ก็เลยไปอยู่กับครู อยู่ในยิมกับครูไปอาบน้ำข้างยิมไปไปเหมือนแบบไปเรียนรู้การเป็นนักมวย
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญของการที่เราจะต้องแสดงภาพยนตร์ คือเราต้องเชื่อว่าเราเป็นนักมวยจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้พลังจาก คุณครูได้พลังจากพี่แอมมี่โปรดิวเซอร์ แล้วก็พี่ๆทีมงานครูไซมอนกุ๊ก อาจารย์ไพรัตน์นะครับ ที่แบบว่า ลงแรงแล้วก็ลงใจแบบ เขาตั้งใจกันมากอ่ะแล้วคือแบบท่านแบบ เหนื่อยกันขนาดนี้แล้วเรา ทุ่มเทให้เราขนาดนี้ แล้วเราจะไม่สู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ในเมื่อเราได้รับโอกาสนี้มาแล้ว เราก็ต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็ อยากจะเห็นในสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนี่ยจากพระเอกลิเกเนี่ยไปเป็นนักมวยมันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อ่าแน็กแน็กกี้ล่ะคะเป็นไงบ้าง
ของผมคือ support พี่ชายครับ เพราะว่าในบทของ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 ผมเองเนี่ย
อืม เอาหน้าออกนิดนึงนะ
คือก็ ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้มีแบบว่า เยอะเท่ากับพี่ชาย แล้วก็ความสิงสู่ในความเป็น
อืม
character ในตัวตนของหนังเรื่องนี้ ผมก็ไม่ได้ยากนัก ก็เป็นห่วงพี่ เพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายพี่ชายเราไม่ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทั้งคุณครูที่ได้เฝ้าฝึกฝนสั่งสอนก็คือเราก็เห็นแล้วแบบโอ้โหนี่มันไม่ได้โปรเจกต์เล็กๆเลยนะมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก อย่างที่พี่โน่บอกนะครับ คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คือเราตั้งใจทำโอกาสเราได้มา มันเวลาและวารีมันไม่สามารถที่จะหวนคืนกลับมาได้ มันก็โอกาสมันก็เช่นกัน พอพี่โน่เขาได้รับมาเขาว่าทำเต็มที่ก็เห็นในความตั้งใจของเขา
คืออยู่ในเราอยู่ในซีนเยอะไหมอ่ะกับการนักมวยหมายถึงแบบ
คืออยู่ในซีนก็เยอะครับ แต่ว่า
ไม่ได้
ถ้าถามว่าเยอะเท่าพี่โน่ไหมมันไม่ได้เยอะเท่ากับพี่โน่
อ๋อ ของเราอาจจะไม่ได้แบบต้อง
ไม่ได้ต่อยเยอะ
ต่อยเยอะไม่ได้อะไร
คือในในเรื่องในเรื่องมันมันก็สำคัญอยู่เหมือนกันครับสำคัญมากๆด้วยแหละ
อืม
แต่ว่า
ได้ขึ้นเวทีกับเขาไหม
ขึ้นเวทีครับขึ้นเวที คาบาเล่นะครับขึ้นเวทีคาบาเล่
<laughs>
หมายถึงหลุดจากนี่สัมภาษณ์เสร็จจะไปขึ้นคาบาเล่แล้วก็
อ่า
รับอีกจ็อบหนึ่ง
เอามีจำหนึ่ง
รับอีกจ็อบ
อ่ะแล้วงานงานแสดงด้วยแล้วงานลิเกด้วยอย่างเงี้ยคือเราแบ่งเวลาเองยังไงอ่ะ
เอาหน้าตรงนี้
ด้วยความที่โน่เนี่ยแสดงลิเกมาตั้งแต่เด็กๆมันก็จะมีมันจะมีเรื่องเรื่องการทำงานแบบนี้อยู่แล้วครับ
แต่ไม่ไม่ต้องนะแค่นั้น
เราเรื่องพักผ่อนเราใช้ชีวิตตอนกลางคืนอยู่แล้ว แล้วบางทีแบบมีถ่ายละครถ่ายภาพยนตร์
อืม
ก็มันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนแล้ว มันก็เลยไม่ได้ยากนะกับการที่จะต้องแบ่งเวลา แต่ว่าเราแค่จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง
อืม
ในการที่เราจะต้องแบบ ลงแรงให้กับภาพยนตร์ แล้วก็ไหนๆจะเป็นงานแสดงลิเกของเราที่เป็นอาชีพของเรา
แต่นี้พูดตรงๆว่ามันลงตัวครับลงลงตัวเกี่ยวกับการแสดงลิเกกับภาพยนตร์เพราะว่า
อืม
ด้วยความที่พี่เอมี่นะครับผมแล้วก็คุณครูดำเขาจะเอาคิวของการแสดงลิเกให้ให้ให้เอาไว้เป็นหลัก สมมุติถ้าเกิดว่าเรามีมีคิวถ่ายตรงกัน ก็อาจจะปล่อยเราก่อนประมาณสักสองทุ่ม
อืม
มันก็จะไม่มีผลต่อการที่เราจะไปทำการแสดงลิเก
อืม
หรือถ้าหากว่าพี่โนมีคิวถ่ายถึงสี่ทุ่มก็อาจจะปล่อยผมออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องก็คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
อืม
ถ้าหากว่า มันเหมือนมันลงตัวจริงๆครับเหมือนเขาจัดสรรมาเพื่อว่าเออวันนี้ถ้าเกิดโน่อยู่นะผมก็จะรันอยู่ตรงนั้นแต่วันนั้นถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้พี่โน่ก็จะรันให้อยู่ตรงตรงนู้นอะไรเงี้ยครับ
อืม มีเหนื่อยมั้ยไหมเนี่ยเพราะว่าถ่ายละครเสร็จคือต้องไปเล่นลิเกเลย
มันก็มีบ้างครับเพราะว่าลิเกของเรามันต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อืม
และทีนี้อย่างเรื่องหนังเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องสวมบทบาทและ character ของตัวเองซึ่ง ความเป็น โนโนโนต้องแบ่งแยกเลยอะความแบบว่าสมาธิอะว่าเฮ้ยนี่ลิเกนะแต่ว่าดูจากอ่ะอย่างล่าอย่างล่าสุดเลยเมื่อคืนอย่างเงี้ย
อืม
ที่พี่โนไปเล่นลิเกไอการรำการร้องมันยังคงเดิมหมดทั้งทั้งที่ เรายังกังวลเรื่องท่ามวยที่เราต่อยกันเมื่อกี้นี้อยู่เลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักมวยมืออาชีพอะแล้วก็มีนักมวยมืออาชีพมาดูด้วยแล้วก็แบบผู้สื่อ
อืม อืม
แล้วฝรั่งฝรั่งพี่ๆเพราะว่าเป็นเป็นหนังที่ครูดำบอกว่าทีมภาพยนตร์ของเมืองนอก
ข่าว เมืองนอก
โกอินเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็เลยต้องทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นตัวแทนของคนไทยนะอะไรเงี้ยเราต้อง
มันกดดันไหม
ฟังไว้ฟังฟังมาดูเรื่องข้างหลังฟังมาแล้ว
เราต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้
มันกดดัน
กดดันไหม
กดดันไหม มันกดดันแหละครับพี่แต่ด้วยความที่มันเป็นฝันของเราแหละเรามันเป็นฝัน ที่สูงสุดอย่างหนึ่งของเรามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นแรงกดดันยังไงเราจะมีงานอะไรมากแค่ไหน
อืม
มันก็ต้องสู้ เพราะว่า
อืม
ชีวิตหนึ่งอ่ะเนาะพี่เนาะ
เนาะให้ได้ทำตามฝัน
กว่าจะได้โอกาสมาใช่ครับ
จริงๆเราชอบกีฬามวยอยู่แล้วไหมคะเราถึงอยากจะรับบทแบบนักมวยอย่างเงี้ย
ยิ่งชอบอยากชอบชอบดูภาพยนตร์บู๊
อืม
มากกว่าแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้มันก็ได้ทั้งบู๊ด้วยแล้วก็ได้ฝึกมวยไปด้วยแล้วก็คิดแบบเป็นคนคิดบวกก็เลยคิดว่าเออในการที่เราได้ไปฝึกฝนทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยหุ่นเราดีด้วย
หรือถ่ายไปแล้วไม่รู้ อ๋อออนไลน์ไปฝึกอืม
แบบเคยคิดว่าเฮ้ยสักครั้งในชีวิตอยากจะมีซิกแพคก็ไม่ได้สักทีแต่พอมาเป็นนี่ตอนนี้มีเฉยเลย
ตอนตอนนี้มายังคะ อ่า
เพราะว่าคุณครูเขาแบบว่า เขากำหนดกำหนดให้เลยว่าให้กินแค่มื้อเดียวเท่านั้น
อืม
นอกนั้นก็คือกินได้แต่ผักแต่ผลไม้
อืม
เพื่อที่จะให้ร่างลีนเป็นนักมวยมากที่สุด แกไม่ได้เอาเหมือนแบบแกบอกว่า เขาไม่ให้เล่นเวท
อืม
ให้ลีนมากที่สุดให้ชัดมากที่สุดเพื่อให้เป็นนักมวย
เรากลัวเรื่องของการพลาดไหมเป็นพระเอกเกไป
เข้ม
เออแต่แบบเดี๋ยวจะเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ย
ตาเขียวไปเลย
ตอนที่ตอนที่โน่เล่นลิเกมันก็มีการพลาดอยู่แล้วครับด้วยความที่เรามีการพลาดได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เราก็ต้องรับมือให้ให้ได้
เพราะว่า อ๋อ
ไม่ไอการพลาดนะครับผมพูดตรงๆว่าต่อให้โน่โดนต่อยตาเขียวปัดตาแตกตาอะไรมันเราลองพื้นปิดอยู่แล้วไง
อ่าเล่นลิเกเออได้ได้ได้
เล่นลิเกเล่นลิเกอ่ะ แต่งหน้าปิดอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่เดี๋ยวคืนนี้อย่าลองต่อยดูทีนึงก่อน
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเขียวขนาดไหน เออจริงๆแล้วโหมหนักขนาดเนี้ยมันมีปัญหากระทบสุขภาพบ้างไหมคะเพราะเราแทบไม่ได้ไม่ค่อยได้นอนหรืออะไรเลย
ว่ามันมีไหม โลกคิดว่าโลกแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าเราได้ได้ฝึกมวยทุกวันฝึกทุกวันแล้วฝึกหนักมากฝึกเหนื่อยมากครูให้โน่วิดพื้นห้าร้อยทีอย่างเงี้ย ซิทอัพห้าร้อยอะไรเงี้ยซึ่งในชีวิตโน่มากสุดอะ
โอ้โห แน็กกี้ถึงกับโหเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรผมเห็นพี่ผม
แน็กไม่ไม่ดูเลย
ผมไม่ดูเลย
แต่ว่า ต้องขอขอบคุณครูครับที่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้ไม่มีครู
อืม
แล้วครูไม่ได้ให้โอกาสนี้ครูดำนะครับแล้วก็ครูแซมมันคุกครูไทยรัฐ มันก็ทำให้แบบเราไม่ได้มายืน สัมภาษณ์ให้พี่ๆฟังว่าแบบเฮ้ยเราได้เป็นพระเอกลิเกที่มาเป็นนักมวยนะอะไร
อืม อืม
มันจะมีหลายคนบอกว่าพ่อเอกเป็นคนดันเราเข้าเออวงการอะไรแบบนี้
อ๋อเรื่องคุณพ่อเอกโน่ก็ก็เป็นอีก
นี่ปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทางด้านการแสดง
ใช่
ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าอะไรที่ทำให้ดันให้กับลูกได้มีชื่อเสียงแล้วก็ได้มีอนาคตพ่อเอกเขาจะทำทุกทาง
อืม
ซึ่งทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องราวก็เหมือนกันโน่ก็จะบอกกล่าวกับคุณพ่อก็จะโทรไปบอกพ่อครับเนี่ยตอน
ให้ลูก
หรือบางคนอย่างครูเขาโทรหาพ่อก่อนเลยเขาโทรหาคุณพ่อก่อนเลยว่าเออจะให้โน่กับแน็กมาเล่นนะพ่อตกลงเลยแล้ว
อืม
แต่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 ต้องบอกก่อนว่าพ่อไม่ได้ยัดนะ
พ่อก็เลยโทรมาบอก ใช่ใช่ครับ
คือคือไม่ได้พ่อเป็นการแบบดันแบบดันทุลัง
อ่ะก็คือถามความสมัครใจ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือสมมุติว่าถ้าเกิดแบบว่า ให้ผมไปเล่นเป็นบทแบบพระเอก คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ อะไรอย่างเงี้ยพ่อเอกแกก็แกก็ก็ก็คงแบบไม่ดันทุรังที่แบบไปรับ
คือคือพ่อก็มองตามความสมควรความเหมาะสมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณพ่อก็มีโปรเจกต์อีกอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นโปรเจกต์หนังบู๊ด้วยเนี้
อืม
เออ
ยก็พอดีเลยโน่ก็ได้มาฝึกเรื่องนี้ก่อนด้วยได้มาแบบเรียนรู้กับคุณครู
เออ
ซึ่งเป็นเป็นผู้กำกับแอคชั่นที่แบบ ไปทั่วโลกมือดำเนี่ยครับ เราได้เรียนรู้ประสบการณ์จากคนทำหนังระดับโลกอะไรแบบนี้ครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตที่เราเอามาปรับใช้กับการแสดงลิเกของเราด้วยครับเราอยากทำให้พ่อเอกภูมิใจด้วย
ต่อเออต่อจากนี้ถ้าเกิดว่ามีงานบันเทิงเยอะๆนี่คือเราจะเล่นลิเกน้อยลงไหม
ไม่นะครับโน่คิดว่าโน่แบ่งเวลาได้
อืม
ก็เพราะว่ายังมีแน็กเป็นหลักทางสายลิเกอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
คือแน็กก็จะ คือแต่ละเรื่องของลิเกมันบทของโน่อะมันก็จะมีที่ออกดึกๆ หรือออกเร็วก่อนแล้วก็ดึกๆแน็กก็อาจจะปล่อยให้โน่ไปถ่ายก่อน หรือว่าให้โน่ถ่ายแล้วค่อยไปแสดงทีหลัง
อืม
ก็ได้ ซึ่งเรื่องแบบนี้มันมีอยู่แล้วแน็กก็จะเป็นคนวางแผนเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้ที่พ่อเอกเคยพูดว่าเราแบบไม่อยากอยากอยากมีหลานแต่ไม่อยากให้เรามีแฟนมันเออมันผ่านมานานเรามีการพูดคุยอะไรกันไหม
ตอนนี้พ่อไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้วเหรอ
<laughs> ก็บอกว่า
อ่า
ลูกโตแล้วแล้วแก
อ่
อ่า
อยากได้หลานแกอยากมี
า
อยากมีหลาน
หลาน
ฝากบอกถึงสาวๆทั่วประเทศด้วยนะครับ
อ่า
สมัครเลยใช่ไหมคะรับสมัคร
เวลานี้นะครับ พ่อเอกให้ผมมีเมียได้แล้วนะครับผมเชิญกันมาเลยนะครับ
อ่า สเปคสเปคสาวสาวเราเป็นยังไงคะแต่ละคนจะสาวๆจะได้มาถูกไง
ก็ทั่วไปแหละครับขอแค่แบบเข้าใจในอาชีพเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคน
อืม <laughs> เดี๋ยว
<laughs> เราเป็นคนไม่ค่อยแบบมีเวลาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้อง take care แฟนคลับ
อ่า
มีแม่แม่พี่ๆที่เราจะต้องแบบ take care เขาเวลาแบบเขาเดินทางมาหลายๆสถานที่เราจะไม่ค่อยมีเวลา
อืม
อ่า
มากเท่าไหร่ครับผมแต่ก็อย่างที่บอกว่าถึงแม้พ่อบอกว่าพ่อจะไฟเขียวแกก็บอกว่าแต่ก็ต้องมาให้พ่อเช็คนะลูกอะไรเงี้ยมา
อ่าให้พ่อสแกนก่อน
สแกน
ก็
เอาจริงๆง่ายๆมันคือ
อะไรเงี้ย
love me แล้ว love my dog อ่ะ
เอ้ย
เอา
เราไม่แดด
อ่าแล้ว my dad
เราไม่แดดพี่
อ๋อ ไม่เพลงไงเพลงเพลงอังกฤษไงเพลงอังกฤษไง
อ่า อ่าแล้ว
อ่ะแล้วแม่แม่แม่
อ่า
พอผ่านผ่านพ่อแล้วผ่านแม่แม่ก่อนนะแม่แม่อนุญาตไหม
เออแม่แม่อนุญาตไหมคะ
อันนี้ก็ต้องสำคัญเลย
อะไรนะมานะมานะ
อันนี้สำคัญสุดละ
เออ
สเปค
สำคัญสุดละก็เราก็ยังยังไม่รู้นะเพราะว่ามันก็ยังไม่มาถึง
นะ หรือว่าเหมือนเหมือนกันรวมๆไปไม่ได้
เออ
แต่แต่คือตั้งใจเอาไว้ว่าอีกสองปีจะมีลูก
อ๋
แต่ยังหาแฟนไม่ได้หรอ
อ ยังหาหาได้ยังคะนายกี้
ตอนนี้มีอยู่สองลูกครับผม
โอ๊ย
เอ้ยอ่ะอย่างอย่างเราสเปคก็คือเหมือนพี่เลยไหมแบบว่าเป็นแค่คนที่เข้าใจก็พอหรือเรามีสเปคที่ไม่เหมือนกัน
เออ
ชอบ dark dark ครับ ชอบแบบว่า
แบบไหน
แบดแบดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ามีโซ่มีอะไรล่ามอะไรเงี้ย
สเปคสาวเธอ
ชอบสาวแซ่บ
สเปคสาวสิ
ชอบสาวแซ่บหรือว่า
สาวแซ่บ
เออ
คือผมผมผมไม่มีสเปคในใจครับขอให้อยู่ด้วยแล้วมันสบายใจมันก็พอแล้ว
เออ อ่า
อืม
เป็นคนที่คอย support เราได้ในเรื่องของการงานด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าเราทำงานกันเยอะทำมาตั้งแต่เด็กๆเราก็คิดว่าเราก็จะต้องทำอยู่ตลอดเพราะว่าเราแบกวัฒนธรรม
เออ
ทางด้านลิเกอยู่แล้วด้วยครับ
เออ
แล้วมันก็จะต้องดำเนินไปเรื่อยๆก็ต้องเข้าใจในในในจุดนี้
อ่า